สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุภาพนมคุณนะคะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานเป็นหัวหน้าหน่วยบริการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองขุดสาขา อำเภอเมืองจังหวัดสตูล ด้วยวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี องค์การอนามัยโลกได้กำหนดเป็นวันงดสูบบุหรี่โลก โดยปีพุทธศักราช 2566 มีคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกคือ บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษเสพติดอันตราย ดิฉันจึงขอใช้โอกาสในวันงดสูบบุหรี่โลก เชิญชวนทุกคนที่สูบบุหรี่ใช้วันที่ 31 พฤษภาคม เป็นวันเริ่มต้นในการลดละเลิกสูบบุหรี่ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณเอง และเพื่อสุขภาพที่ดีของคนที่คุณรักนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองขุดสาขา อำเภอเมืองจังหวัดสตูล เล็งเห็นความสำคัญในวันงดสูบบุหรี่โลก คือ 31 พฤษภาคมของทุกปี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานควบคุมบริโภคยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชน รวมถึงคณะทำงานพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอเมืองสตูล โดยมีเป้าหมายหลักคือ ป้องกันนักดื่มนักสูบหน้าใหม่ และลดจำนวนผู้สูบบุหรี่ดื่มสุรารายเก่าลง มีการบังคับใช้กฎหมายและการดำเนินการสร้างสิ่งแวดล้อมปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการลงพื้นที่ตรวจร้านในชุมชน เพื่อเฝ้าระวังและบังคับใช้กฎหมายร่วมกับเครือข่ายทั้งในและนอกกระทรวงสาธารณสุข การยกระดับสถานศึกษาเป็นสถานที่ปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการทำกิจกรรมรณรงค์สร้างกระแสสังคมให้เกิดความตื่นตัว โดยการสร้างการรับรู้ สร้างภูมิคุ้มกัน และสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เกิดขึ้นในโรงเรียน ชุมชน ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา และอสม.การสร้างมาตรการการทำให้ชุมชนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การบำบัดรักษา การช่วยเลิกสูบ เลิกดื่ม โดยมีคลินิกให้คำปรึกษาเลิกสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล วันนี้เรามีวิธีเลิกบุหรี่ด้วยวิธี 5 ข้อง่ายๆ โดยไม่ต้องพึ่งยามาฝากนะคะ ข้อแรก กำหนดวันที่จะเริ่มงดสูบบุหรี่ ข้อที่ 2 บอกครอบครัว เพื่อน และคนรอบตัวถึงความตั้งใจนี้ ข้อที่ 3 กำจัดบุหรี่และอุปกรณ์การสูบบุหรี่ทุกอย่างออกจากชีวิต ข้อที่ 4 เตรียมใจที่จะต้องผ่านช่วงเวลารู้สึกไม่สบายจากการงดบุหรี่ และข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ ปรึกษาแพทย์ของคุณให้ช่วยเหลือ หวังว่าทุกคนจะเอาชนะใจตัวเองได้สำเร็จนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ